สวัสดีค่ะ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก เปียกหมด <laughs> แม่ต่ายเลิกเรียนแล้ว เฮ้ย มื้อนี้กะ กะโอเคอยู่ การเรียน หนูจะ ถ่ายไปนำเว้าไปนำเด้อจ้ะ เดี๋ยวหนูจะกลับกล้องเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ไหนๆเบิ่ง โรงเรียนหนูอยู่ทางพูนพุ่น แล้วหนูก็สิไปทางพี่ <coughs> ฝนตกพี่น้อง บ้านจัดสรรสวีเดน บ้านเป็นจั่งซี้ คนบ่มา บ่เดินกลางถนนเลยเนาะยามฝนตกนี่ บัดมื้อใดแดดออกนี่คนละออกมาย่างหลายเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็การเรียนก็โอเคอยู่แม่ต่ายก็ ขอเอ่อเว้า แบบส่วนตัวกับครูเนาะจ้ะเพราะแม่ต่ายมีครูสองคนอยู่ในห้องนั่นล่ะเป็นคณะนี้ก็มีครูสองคนครูผู้หญิงกับครูผู้ชายเนาะจ้ะ ก็ พูดกับครู เอ้ยสาเหตุหยัง ที่แม่ต่ายบ่ได้มาโรงเรียนอิหยังจั่งซี้นะ แล้วก็จั่งใดเดี๋ยวหนูจะออกมาเว้าเป็นคลิปให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า มันหนาวเด้นี่ <laughs> ฝนก็ตกพี่น้อง หนูก็จะถ่ายวิวให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันกับหนูเนาะ แต่ดีกว่าเดี๋ยวอันส่วน ส่วนที่หนูเว้าเว้าหยังกับครูนั่นเดี๋ยวหนูจะมาเว้าออกเป็นคลิปเนาะจ้ะ ตอนนี้คือทั้งรีบทั้งฝนตก รีบไปรับลูกจ้า เป็นหยังคือรีบเพราะว่า ถ้าเราเขียนเวลาตามที่เราว่าจะมารับลูกเราก็ต้องไปรับลูกกันตามเวลานั้น ถ้าเรามา รับช้าจั่งซี้แม่นบ่ล่ะเราก็สิได้เสียเพิ่มเนาะจ้ะ แล้วก็ ก็ต้องมีสาเหตุว่าเป็นหยังจั่งมาจั่ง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 มารับสายเพราะว่าเพื่อพนักงานเขากลับไปก่อนจั่งซี้แม่นบ่เราต้องบอกเขาล่วงหน้า <laughs> นี่ล่ะก็คือสาเหตุแม่ต่ายก็ต้อง เอ่อเขาเรียกว่าให้ทันกับกับเวลาแต่ละมื้อทั้งตอนเช้ากับตอนแลงเนาะจ้ะเนาะ ก็จะเป็นจั่งซี้มันก็จะเป็นกฎระเบียบจั่งซี้ล่ะจ้ะ เฮ้ย คิดเบิ่งเอาอันนี้แค่หน้าฝนเด้อจ้ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้า ที่เขามาให้กำลังแรงใจแม่ต่ายกับลูกนะจ้ะ หนูก็บอกครูอยู่ ว่าหนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หนูก็พูดภาษาสวีเดนกับครูว่าหนูก็บอกว่าหนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนั่นครูก็ฮู้อยู่แล้วหนูก็บอกเพิ่มอีกมื้อนี้บ่แม่นเฉพาะแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงเดี่ยว แบบเลี้ยงเดี่ยวสุดๆนะโอเคครูก็ เริ่มเข้าใจมากกว่าเก่าจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เลี้ยงเดี่ยวแบบบ่มีไผช่วยอิหยังจั่งซี้นะ พี่น้อง <coughs> ตามพี่น้องฮู้เนาะที่พี่น้องติดตามหนูมาขอบคุณหลายๆเด้อจ้าโอ้ยฝนกระหน่ำ บ่ได้เอาหมวกกันฝนมา โอ้ย อ้อมไปทางพี่ โอ้ยหนาว มือถือก็เลย จะเปียก พี่น้องสังเกตบ่เป็นหยังสวีเดนเขามีแต่เนินมีแต่ภูเพราะว่าเขากันแบบบ่ให้เป็นน้ำท่วมแล้วก็ประเทศเขามันก็มีแต่ภูแล้วเขาจะบ่ระเบิดออกอิหยังจั่งซี้เนาะเขาจะบ่ทุบบ่หยังเขาจะปล่อยไว้เป็นตามตามธรรมชาติแล้วก็ก่อสร้างบนภูอิหยังไปจั่งซี้เพราะว่า มันกัน กันน้ำท่วมกันหลายสิ่งหลายอย่างแล้วมันก็เป็นแบบธรรมชาตินำเนาะจ้ะเขาจะบ่ทำลายสิ่งธรรมชาติอันไหนที่เป็นก้อนหินอันไหนเป็นภูเนาะจ้ะ โอเค อันนี้ยังบ่ทันได้ถึงโรงเรียนลูกเด้อนี่แต่หนูจะ ปิดกล้องซั่นดอกว่าหนูย้านโทรศัพท์หนูตาย <laughs> มันถูกฝนพี่น้อง <laughs> เปียกหมด <laughs> โอ้ย <laughs> โอเคค่ะพี่น้องให้หนูย่างต่อเนาะ ฝนตกแห้งหลาย เอายืนอยู่ ห่มก่อนสัน <laughs> ขอบคุณทุกท่านเลยจ้าขอบคุณสุผู้สุคนขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่เขามาให้กำลังแรงใจ แม่ไตและลูกแม่นวินลีน่าเนาะจ้านะขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณจากใจหนูไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิฟ้าวรีบไปหาลูก แล้วก็จังสิเอาลูกกลับบ้านพร้อมเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ